สัปดาห์ที่แล้วครับ น้องวุ้นเส้นมาในประเภทเพลง
มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวง หลอกตา มองอะไร คนอะไร พอมองไปทำไมยิ้มมาเมื่อมองสองตาแปลกหน้ายังมา
สัปดาห์นี้ครับ น้องวุ้นเส้นมาในเพลงประเภทเพลงสากล กับเพลงที่มีชื่อว่า Happy Talk ครับ
Happy talk, keep talking, happy talk. Talk about things you like to do. You got to have a dream. If you don't have a dream, how you gonna have a dream come true? Talk about the moon slowly in the sky, looking like a lily on a lake. Talk about the bird learning how to fly, making all the music he can make. Happy talk, keep talking, happy talk. Talk about things you like to do. You got to have a dream. If you don't have a dream, how you gonna have a dream come true? Talk about the boy saying to the girl, golly baby, on my lucky card. Talk about the girl saying to the boy, you I me is lucky to be us. Happy talk, keep talking, happy talk. Talk about things you like to do. You got to have a dream. If you don't have a dream, how you gonna have a dream come true? If you don't so happy and you have a dream, go you never have a dream come true.
สุดยอดเลยทีเดียวนะครับ ต้องไปฟังคำแนะนำจากอาจารย์ทั้ง 3 ท่านดีกว่านะครับ เริ่มที่ครูต้อมก่อนเลยครับ
เลือกเพลงที่ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเพลงนี้มันมีหลายจังหวะเหมือน กันนะครับ
Looking like a lily on a lily.
ครูต้อม ชอบเพลงตกตึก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 มันดูน่ารักเหมือนการ์ตูนซึ่ง เห็นไหมเห็นไหมอันน่ะ เห็นไหมเขาได้ยินไม่ได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ รู้จักการใช้เวทีให้เกิดประโยชน์นะ
About
หนูเป็นคนใช้เสียงได้ค่อนข้างดีนะครับต่ำๆกลางๆ
you like to
และสูงๆ ตอนสุดท้ายนี่ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ จุดเริ่มต้นของเด็กขนาดนี้และทำได้ทั้งแบบนี้และเพลงนี้เป็นเพลงที่ค่อนข้างยากที่ครูต้อมบอกเมื่อกี้นะครับหนูทำได้ดีเลยทีเดียวและเข้าใจวิธีการใช้เสียงอีกหน่อยต้องเก่งแน่ๆเลยครูโรจน์ว่า
แหมใครเลือกเพลงนี้ให้คะลูก
เลือกเองค่ะ
อู้เลือกเองอ่ะถามนิดนึงทำไมถึงชอบเพลงนี้คะ
Got to เพราะว่ามันแปลกๆดีแล้วก็ชอบ
หนูฝึกนานไหมเพลงนี้ฝึกนานไหมคะ
ไม่นานนะคะ
ใช้เวลาเท่าไหร่
5 วันค่ะ
โอ้5 วันถือว่าเก่งทีเดียวนะ
มาถึงนะครับน้อง